สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามอัปเดตข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับ ก็ช่วงนี้สภาพจิตใจนะกำลังกลับมาดีแล้วหลังจากที่ชนะปอร์โต้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หรือว่ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ ก็คำถามที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้เงินจาก ยู ซี แอล เท่าไหร่แล้วหลังจากที่ผ่านเข้ารอบวันนี้ผมมีคำตอบมาฝากกัน แล้วก็เช็คอาการบาดเจ็บกันหน่อยครับ ของชูเอากานเซโล มาร์คอังเดรแทสเตเกนว่าจะหายทันเกมเจอกับแอตมาดริดนะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ เรื่องของการต่อสัญญาครับโรนัลด์อาราโคตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกมาอย่างหนักในช่วง สองถึงสาม วันมานี้ บาร์ซ่าร้อนลนครับอยู่เฉยๆไม่ได้ แม้ว่าจะเพิ่งต่อสัญญาไปนะครับ ก็เตรียมที่จะพิจารณายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้อีกแล้วครับ เพื่อเป็นการกันท่าไม่ให้นักเตะเนี่ยย้ายออกจากทีมนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับก็คิดเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีข่าวออกมาแน่ๆ นั่นก็คืออันเดส คริสเซนเซนครับเหมือนกับเริ่มที่จะ ไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองครับ มีการนัดขอพูดคุยกับเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรนะเพื่อสอบถามว่า หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นตัวจริงใน สิบเอ็ด ตำแหน่งเหมือนเดิมหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยใครสะดวกแชร์กดแชร์นะครับ ส่งสติกเกอร์ Super Thanks Super Fan มาให้กันได้ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วย สกอร์ครับเว็บไซต์อัปเดตผลการแข่งขันแบบเรียลไทม์แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ ครบทุกคู่ ครบทุกลีกฝากใช้งานกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลให้ทัศนะฟันธงสกอร์กับผม แล้วก็กูรูอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ แอดไลน์ที่เห็นอยู่บนหน้าจอได้เลย หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ จะมีแปะลิงก์เอาไว้ให้อยู่จะมี สอง กลุ่ม มีกลุ่มแชทกับกลุ่มวิเคราะห์บอลก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะ มาติดตามเรื่องของเงินรางวัลกันก่อนครับ ก็ ดูจะมีความสำคัญกับบาร์ซ่ามากๆ เรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ กับช่วงสภาวะที่ประสบปัญหาการเงินนะถ้าเกิดคุณทำผลงานได้ดี ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียว จากการคว้าแชมป์ลาลีกาพอมาปีนี้เราเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึก ยู ซี แอล เนี่ยมันก็จะได้เงินอีกก้อนหนึ่งนะครับ จนถึงตอนนี้ข้อมูลจากมุนโดเดปอร์ติโบครับบอกว่าบาร์ซ่าได้รับการรับรองแล้วนะเป็นจำนวนเงินกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านยูโรนะครับ โดยแบ่งสัดส่วนเนี่ยเป็น ห้าสิบแปด ล้านยูโร จากการที่ได้มาแข่ง ยู ซี แอล ในปีนี้นะนี่คือเงินก้อนแรกนะครับซึ่งมันจะไม่เท่ากันแต่ละสโมสรไอ้เงินก้อนนี้นะเงินการันตีก้อนแรกเนี่ยจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับค่าสัมประสิทธิ์ของทีมนะขึ้นอยู่กับชื่อเสียงว่าง่ายๆนะบาร์ซ่าเนี่ยได้ห้าสิบแปดล้านยูโรเป็นก้อนแรกนะครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เพิ่มอีกสิบสองล้านยูโรแล้วก็ชัยชนะในแต่ละนัดเนี่ยนะครับไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับ การขายตั๋วนะส่วน เงินที่เป็น เงินรางวัลจาก จากยูฟ่าที่ได้ถ้าเกิดคุณชนะเนี่ยจะได้ประมาณสามล้านยูโรนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารนะบาร์ซ่าก็ชนะสี่จากห้านัดของรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จะได้ประมาณสิบสองล้านยูโรรวมกันแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่บาร์ซ่าได้จนถึงตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดล้านยูโรนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมส่วนแบ่งทางการตลาดเดี๋ยวจะมีการ แบ่งสรรปันส่วนหลังจากจบฤดูกาลไปแล้วนะครับก็จะได้เพิ่มอีกส่วนหนึ่งด้วยนะแต่ตอนนี้ที่ได้แน่ๆเนี่ยคือเจ็ดสิบเอ็ดล้านยูโรก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับก็ความคาดหวังของผมยังคงเหมือนเดิมนะไปทีละรอบถ้าเกิดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้ผมว่ามันก็เป็นโบนัสแล้วเพราะว่าผมหวังเอาไว้แค่เนี่ยเข้ารอบน็อกเอาท์รอบสิบหกทีมแค่นั้นก็พอนะปีนี้ก็ถือว่าได้ตามเป้าแหละ นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคู่แข่งของเราในรอบหน้าจะเป็นทีมไหนเพราะว่าโอ้โหมีแต่แบบเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บอ่ะหลายคนอาจจะกังวลเพราะว่าเห็นชัวการเซโลโดนเปลี่ยนตัวออกครับในช่วงท้ายเกมที่ชนะปอโต้นะก็เล่นดีที่สุดแล้วก็คว้า Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะครับก็แหล่งข่าวนะยืนยันครับรวมถึงตัวของกานเซโลเองครับเขาก็ออกมาบอกว่า สภาพร่างกายของเขาฟิตพร้อมที่จะลงสนามในเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดวันอาทิตย์นี้นะก็เจอกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันเองโดยตรงนะครับเจอกับแอตมาดริดจบปุ๊บเนี่ยสัปดาห์ต่อไปเจอกับคิโรนาต่อเลยโอ้โหสองนัดถัดจากนี้จะมีความสำคัญกับบาร์ซ่ามากเพราะว่ามันจะเป็นการตัดแต้มกันเองนะครับแล้วทีมที่ต้องจับจ้อง การแข่งขันมันไม่ใช่มีแค่บาร์ซ่าฝั่งของเรอัลมาดริดเองเนี่ยเขาก็ลุ้นด้วยนะคือผมว่าเขาก็คงอยากให้เอ่อมันตัดแต้มกันไปเองเยอะที่สุดอะถ้าออกเสมอมันยิ่งส่งผลดีกับมาดริดนะครับบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อ เอ่อคงช่องว่างของคะแนนกับแอตมาดริดเนี่ยให้มันเหลือแค่สี่แต้มตามเดิม ถ้าเกิดเราชนะทั้งแอตมาดริดชนะทั้งกิโรนาเรามีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นไปเป็นอันดับสองของตารางคะแนนได้เลยนะครับ การมีกานเซโลนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเดาใจชาบีว่าจะจัดทัพยังไง จะเล่นแบบเดิมหรือเปล่า เมื่อวานผมวิเคราะห์ใน stream ไปแล้วนะครับ ว่านี่คือเซตสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุด อาจจะต้องพักเบลเด้แล้วเลือกใช้กานเซโลเนี่ยไปเป็นแบ็กซ้าย อาราโคเล่นแบ็กขวา นะครับ อ่ะ ก็สบายใจได้นะ จะได้เห็นกานเซโลลงสนามแน่นอนนะครับ ในขณะที่มาร์คอังเดรแทสเตเกนครับ คาบีมิเกลผู้สื่อข่าวของอาร์สก็บอกว่า แทสเตเกนเนี่ยนะ หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการฟื้นตัวขั้นสุดท้ายครับ ก่อนที่จะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ก็เชื่อว่าภายในวันศุกร์เสาร์นี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นภาพแทสเตเกนคืนสนามซ้อม แต่ว่าโอกาสที่จะได้ลงเฝ้าเสาทันทีในเกมเจอกับแอตมาดริดเนี่ยเขาบอกว่าก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะเราได้เห็นฟอร์มของอินากี้เปนย่าแล้วนะครับ ทดแทนแทเซเกนได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องฝืนใช้งานแทเซเกนนะ ไม่ใช่ว่าหายเจ็บกลับมาปุ๊บแล้วส่งลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีเลย ก็ให้พักต่อไปก่อนเพื่อร่างกายเนี่ยมันจะได้ recovery อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาตอนที่สมบูรณ์แล้วนะครับ คาบิมิเกลบอกว่าแม้ว่าจะบาดเจ็บเนี่ยแต่แทเซเกนก็ยังคงทำหน้าที่ของกัปตันทีมอยู่ตลอดนะ คือให้คำแนะนำ นะเป็นย่า แล้วก็คอยเอ่อปลุก กำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ตอนที่กลับเข้าห้องแต่งตัวหลังจบเกมเนี่ยก็ไปร่วมฉลองชัยชนะกับเพื่อนร่วมทีมนะ คือยังอยู่ข้างเคียงข้างเสมอ ไม่ใช่ว่าพอบาดเจ็บไม่มีชื่อแล้วก็ไม่ได้เดินทางมา มาที่สนามไม่ใช่ คือเขายังอยู่กับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับ ส่งกำลังใจขอให้ฟิตกลับมาไวๆนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโชว์ของของอินากี้เป็นย่าไปก่อนไม่เป็นไร น้องก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อันซูฟาติครับ โอ้โห เจอกับข่าวร้ายอีกแล้วนะ ก็ เล่นยืมตัวกับไบรตันช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มกำลังมาเลยนะ ยิงประตูได้ต่อเนื่องครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บในเกมที่ไบรตันเนี่ยเจอกับ Nottingham Forest เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดครับทางเดอเซบี้กุนซือของไบรตันเนี่ยยืนยันแล้วว่าฟาติจะต้องพักประมาณ สาม เดือนนะจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาขวานะก็โอ้โหเจ็บอีกแล้วนะครับ แล้วบาดเจ็บกล้ามเนื้อของฟาติเนี่ยมันเป็นประเภทแบบรุนแรงที่สุดอะระดับสามอะคือเจ็บหนักสุดอะพักสามเดือน นะครับไม่รู้ว่ากลับมารอบหน้าเนี่ยจะยังมีพื้นที่ว่างในทีมไบรตันหรือไม่นะช่วงนี้แบบกำลังเบียดเบียดที่จะเป็นตัวจริงได้เลยนะแต่พอเจ็บนะครับสามเดือนนั่นหมายความว่าฟาติเนี่ยจะกลับมาได้อีกทีหนึ่งคือเดือนมีนาคมโอ้โห ก็แบบเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วอะนะครับ อาการบาดเจ็บนี่เป็นปัญหาของฟาติจริงๆอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้พรสวรรค์ที่ติดตัวเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มที่ นะติดเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละหลายคนก็ประสบปัญหานี้ นะครับอ่ะสู้ๆก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ มาดูเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของโรนัลด์ อาราโคกันดีกว่านะจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเขาบอกว่า อ่าเป็นที่เข้าใจว่าบาร์ซ่าเตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับอาราโคนะเป็นหนึ่งใน priority ของสโมสรครับคือเป็น หนึ่งใน เป้าหมายอันดับต้นๆที่บาร์ซ่าจะทำในปี สองพันยี่สิบสี่ บาเยิร์นให้ความสนใจจริงๆตามที่ฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กของสกายเยอรมันเนี่ยรายงานทูเคิล นะชื่นชอบอาราโคมากๆแต่ว่าไม่มีการเจรจาใดๆกับบาร์ซ่า ข้อเสนอใหม่เนี่ยจะยื่นให้นักเตะเร็วๆนี้สถานะของอาราโคคือ untouchable คือไม่สามารถแตะต้องได้นะครับเป็นนักเตะที่บาร์ซ่าหวงแหนก็คือจะไม่เข้าสู่ กลุ่มนักเตะที่จะถูกพิจารณาขายนั่นเอง นะครับคือผมว่าเรื่องนี้แฟนๆรู้อยู่แล้วนะคือด้วยความสำคัญด้วยฟอร์มการเล่นด้วย potential ที่ อาราโคยังพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะเผลอๆถ้าเกิดในช่วง ที่ผ่านมาบาร์ซ่าไม่เจอปัญหา เรื่องของการเงินแล้วคว้าแชมป์ได้มากกว่านี้เนี่ยอาราโคอาจจะถูกยกย่องเป็นผู้เล่นระดับ World Class แล้วก็ได้ นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นบทพิสูจน์ของอาราโคที่เขาทำมาโดยตลอดนะครับความแข็งแกร่งสภาพร่างกายเรื่องของความรักในสโมสรเนี่ยโอ้โหไอเด็กคนนี้มันมีใจให้กับบาร์ซ่าแบบสุดๆไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างนำพาเขาจนได้มาสวมปลอกแขนกัปตันทีมของบาร์ซ่าในทุกวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในสี่กัปตันทีมที่ได้รับเลือกก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่บาร์ซ่า นะอยู่ๆจะต้องไปขายเขาทิ้งนะครับก็จะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ นะ ขณะที่ แฟรงกี้เดยองครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บาร์ซ่าเนี่ยกำลัง อยู่ในระหว่างการร่างสัญญานะที่จะต่อเพิ่มเติม ทั้งอาราโค กับเดยองเนี่ยเหลือสัญญาเท่ากันคือในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ จริงๆเนี่ยยังไม่ต้องแบบ เอ่อขยับตัวก็ได้ เพราะว่าสัญญายังเหลืออีกตั้ง สอง ปีครึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีกระแสข่าวนะกับทีมอื่นอยู่เรื่อยๆเนี่ยบาร์ซ่าก็ต้องต่อเพิ่มเอาไว้เพื่อความสบายใจของสโมสรนะครับ เดยองเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะยังไม่ได้มานั่ง face to face นะมาจับเข่าคุยกันนะครับ สื่อเนี่ยยังบอกด้วยนะครับว่าเดยองยังแบบมีความรู้สึกขุ่นเคืองในบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าอยู่บ้างนะเพราะว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์เนี่ยแบบจะไปขายเขาไงเพื่อไปเอาคนอื่นมาแทนอ่ะเดยองก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ทำไมทำกับเราแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใจของนักเตะก็ยังยึดมั่นเหมือนเดิมคือเขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะเรื่องนี้เนี่ยทางโรมาโน่เสริมข้อมูลให้ด้วยนะครับเขาเขียนคอลัมน์ในเว็บไซต์ Caught Offside นะเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะต่อสัญญากับนักเตะหลายคนเลยมีชื่อของเดยองอาราโคและก็คนอื่นๆแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะข้อจำกัดเรื่องของ Financial Fair Play นะครับแต่ว่าจะมีการพูดคุยกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรวมเดยองด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่น key man ของบาร์ซ่า key player ของบาร์ซ่าอยู่ในแผนการสร้างทีมระยะยาวเกี่ยวกับสโมสรอื่นไม่มีการพูดคุยใดๆนะ ในในตอนนี้เรื่องของเดยองเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยมีความชัดเจนมาอยู่ตลอดว่าต้องการที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่าเพียงสโมสรเดียวเท่านั้น นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ รอให้การเงินเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วเดี๋ยวจะเร่งต่อสัญญาทีละคนเลยทั้งอาราโคนะทั้ง เดยองแล้วก็มีใครอีกอะที่แบบสัญญา ใกล้จะหมดนะครับอาจจะต้องรอดูว่าเลวานดอฟสกี้จะไปยังไงต่อนะจะขยายเพิ่มไหมหรือว่าจะไม่ต่อแล้วนะครับ เอ่อมี ใครอีก อย่างพวกเปรดี้พวกอะไรเงี้ยมันต่อยาวไปแล้วนะครับก็จะมีอย่างแทสเตเกนอย่างนี้นะที่เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องรอในปี สองพันยี่สิบสี่ พอพูดถึงเดยองแล้วนะผมอยากหยิบยกบทสัมภาษณ์ของกานเซโลมาให้เพื่อนๆฟังนะคือเขาพูดเอาไว้หลังจบเกมชนะปอโต้นั่นแหละ กานเซโลเนี่ยบอกว่าในเกมนี้ผมคิดว่า นักเตะทุกคนของบาร์ซ่าเล่นได้ดีมากๆแต่ผมอยากจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแฟรงกี้เดยองเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในตำแหน่ง กองกลาง พอเราได้เห็นเขาเล่นในสนามเนี่ยเดยองสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เป็นอย่างมากเราดีใจนะที่เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บ คือกานเซโลแบบชื่นชมแล้วแบบสื่อเขาใช้คำว่า crazy ในตัวของเดยองมากๆแบบคลั่งไคล้ในตัวเดยองมากๆนะพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกถึงความสำคัญของเดยองนะครับคือ เราที่เป็นแฟนบอลเองเนี่ยเราดูเรายังตกหลุมรักแล้วนักเตะที่เล่นด้วยกันเนี่ยโอ้โหเขาจะไม่ตกหลุมรักได้ยังไงอันนี้ก็ต้อง ต้อง ต้องบอกว่าเดยองนี่มีคุณค่ากับบาร์ซ่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยในตำแหน่งนี้อ่ะในตำแหน่งที่เดยองเล่นอยู่ในเวลานี้ นะคือชื่นชมน้องมากๆนะครับ มาดูเรื่องของอันเดส คริสเซนเซนครับคือมันเป็นเรื่องปกตินะผมใช้คำนี้ดีกว่าว่าในช่วงที่ นักเตะคนอื่นได้รับเลือกลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องมันก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เล่นแล้วเขาก็รู้สึกแบบมันไม่โอเคกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นะจากเดิมที่เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยอยู่ๆไปไปมาๆเขากลายเป็นตัวสำรอง นะมันเป็นแบบนี้ตลอดซึ่งมันจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราไม่ทราบได้นะครับเมื่อวานนี้เคราร์ดโรเมโลสายข่าวของกีกันเตสเขาก็ออกมารายงานนะบอกว่ามีการเข้า ประชุมร่วมกันครับระหว่างเอเย่นของคริสเซนเซน กับเดโก้ผู้อำนวยการสโมสร นะโดยที่ตัวของคริสเซนเซนเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะได้กลับมาคืนสู่ตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่แค่คริสเซนเซนนะมีกุนโดกันด้วยนะครับที่เข้าพูดคุยกับเดโก้อ่ะเอาทีละเคสนะเอาเคสของกุนโดกันก่อนคือบาร์ซ่าเนี่ยอยากจะยืนยันให้นักเตะสบายใจได้เพราะในช่วงที่ผ่านมามันมีข่าว นะว่ากุนโดกันอยากจะขอย้ายทีมไม่ค่อย happy นู่นนี่นั่นบาร์ซ่าอยากจะเคลียร์ใจตรงจุดนี้ให้กุนโดกันเนี่ยมั่นใจได้ว่าสโมสรยังเชื่อมั่นในตัวเขานะครับไอ้เรื่องข่าวลือข่าวย้ายทีมเนี่ยไม่เป็นความจริงอ่ะของกุนโดกันมันไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญแต่ว่าในเคสของคริสเซนเซนเนี่ย มัน มันดูจะซับซ้อนมากกว่าเพราะนักเตะเองเขาก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยถามว่าฟอร์มตกลงไหมก็อาจจะลดระดับลงบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดน่าเกลียดนะแล้วทำไมถึงไม่ค่อยได้ลงเป็นตัวจริงเลยกลายเป็นอินิโกมาติเนสเนี่ยยึดครองตำแหน่งกองหลังตัวจริงของคริสเซนเซนไปเลยเขาก็ไม่เข้าใจตรงตรงส่วนนี้นะครับก็มีการประชุมพูดคุยกันแต่ว่าบาร์ซ่าก็บอกกับคริสเซนเซนไปนะว่าคุณเนี่ยยัง เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทีมแหละแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อินิโกมาติเนสกำลังเล่นด้วยความมั่นใจก็ต้องให้เวลาเขาเล่นก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคริสเซนเซนก็จะกลับคืนสู่การเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะแล้วผมว่าระดับของเขากับ เอ่อระดับของมาร์ติเนสอะไม่ได้หนีห่างกันมาก นะครับอยู่ที่ว่าในช่วงนั้นๆเนี่ยใครที่มีความมั่นใจมากกว่ากันแค่นั้นเอง นะก็เอาใจช่วยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับคิดเซนเส้น นะอย่าอย่ายอมแพ้อยากจะให้แบบใจสู้มากกว่านี้เพราะว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวคนอื่นในทีมหลายๆคนเนี่ยก็ตกอยู่ในเคยเป็นสำรองมาก่อนแต่ว่าบางคนก็สู้จนกลับมาได้นะส่วนคนที่ไม่ได้สู้ที่ยอมแพ้ก็คงต้องย้ายออกไป นะเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่าคือคัดเกรดแล้วนะครับคุณต้องดีจริงๆคุณถึงจะเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องได้ มาปิดท้ายที่ชูเอาเฟลิกซ์กันหน่อยนะครับก็ เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ นะเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในสัญญายืมตัวจากแอตเลติโกมาดริดเฟลิกซ์บอกว่า คำถามที่ว่าผมจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าเนี่ย ผมก็คงตอบไม่ได้แต่ผมมาที่นี่เพื่อสนุกกับการเล่นของตัวเองให้เต็มที่คุณไม่สามารถรู้อนาคตได้ผมหวังว่าจะคว้าแชมป์กับบาร์ซ่าซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต่างแสวงหาผมหวังว่าจะจบปีนี้ด้วยการคว้าแชมป์ใดสักรายการหนึ่งมาได้บ้างและผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถ นะครับเอ่อ ฤดูกาลนี้เนี่ยเฟลิกซ์ยิงไปแล้วสี่ประตูนะแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่า ตกใจคือเขายิง crossbar hit เนี่ยยิงชนคานไปสี่ ครั้ง นะเป็นนักเตะบาร์ซ่าที่ยิงชนคานมากที่สุด <laughs> คือถ้า ยิงไม่ชนคานเนี่ยประตูน่าจะเยอะกว่านี้ นะครับก็เริ่มกลับเข้าทรงของตัวเองนะเดโก้ครับผู้อำนวยการสโมสรก็พูดถึง เฟลิกซ์ไว้เหมือนกันนะครับเดโก้บอกว่า เราไม่เคยสงสัยในตัวของเฟลิกซ์เลยเขาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสในการทำประตูให้เราได้เยอะมากนอกจากนี้เราดีใจที่ได้เห็นเขากลับมายิงประตูได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ยิงโดนเสายิงโดนคานบางครั้งก็โดนผู้รักษาประตูเซฟลูกเวอร์นะตอนที่เรานำเขามาด้วยสัญญายืมตัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งทางซ้ายเล่นได้ทั้งทางขวาเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีส่วนในการช่วยทีมเนี่ยเป็นอย่างมาก นะครับ มีคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเฟลิกซ์คือหลุยส์กาเซียครับคนนี้ก็นะเคยเล่นอยู่กับบาร์ซ่าเล่นอยู่กับแอตมาดริดนะเล่นอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับเขาก็พูดถึงว่าทำไมเฟลิกซ์ถึงไม่เข้ากับระบบของซิเมโอเน่หลุยส์กาเซียบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เห็นเฟลิกซ์ตื่นเต้นกับการลงสนามมากขนาดนี้มาก่อน เขามีอุปสรรคในด้านที่ไม่สามารถดึง เกม นะการเล่นอย่างเต็มที่ของตัวเองออกมาได้ในทีมของซิเมโอเน่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอล ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง ไม่มีใครสงสัยในพรสวรรค์แล้วก็ความสามารถของเฟลิกซ์เลย แต่มันคือการปรับตัวเข้ากับแอตมาดริดตามความต้องการของซิเมโอเน่พวกเขาไม่รู้ว่าจะหาจุดกึ่งกลางได้อย่างไร เฟลิกซ์เป็นเด็กที่มีคุณภาพเราเคยเห็นเขามาแล้วนะในหลายๆเกมเนี่ยเขาขอบอลเยอะมากเขาได้บอลจากเพื่อนเยอะแล้วก็เล่นเชื่อมโยงกับเลวานดอฟสกี้ได้ดีการจับคู่นั้นเนี่ยได้ผลมากๆเฟลิกซ์มีแรงบันดาลใจอย่างมากที่จะบรรลุผลเพื่อคว้าชัยชนะเขาจะพยายามดวลตัวต่อตัวอย่างบ้าคลั่งและจะพยายามเข้าพื้นที่สุดท้ายเพื่อไปยิงประตูมันเคยเกิดขึ้นกับผมเหมือนกันมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของการเล่นฟุตบอลซึ่งผมคิดว่าเฟลิกซ์กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับเขาก็ออกมาชื่นชม นะก็คาดหวังว่าฟอร์มจะดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเกมกับแอตมาดริดต้นสังกัดที่แท้จริงจะเป็นยังไงลงได้นะครับย้ำอีกทีว่ามันไม่มีเงื่อนไขการห้ามเจอต้นสังกัดจริง อ่ะนี่คือข่าวสารในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กันเหมือนเดิมคนละหนึ่งไลค์ฝากให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับสแกน เอ่อกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะแอดไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้เหมือนกันนะ แอท เค บี เค เจ็ดแปดเก้า นะฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Easy วี ไอ พี เว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ